ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอเมืองพลนะครับ สำหรับโดโซนทางนี้ก็คือควายนะครับซึ่งก็กำลังซื้อขายกับตลาดก็สิ วายแน่แล้วล่ะเพราะมัน8 โมงกว่าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งจักหน่อย ว่าควายมื้อนี้ก็มาพอสมควร โอ้ ควายงาม ว่าหลายนะพอตัวนี้
ว่า60,000 กว่า
60,000 กว่า ฮ้อนแดดแล้วเนาะ
ฮ้อนแดดครับฮ้อนแดด
ตาแต้มแจ่มจ้ำ ควายพอทับ โอ้ ประมาณ700-800สิฮอดบ่ครับกิโล ประมาณเนี้ยเนาะ
ถึงแล้วครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำสันปะคอคอปลาเข็ง เขาตำราควายงามอีกตัวหนึ่งแล้วเนาะ เอามันๆเด้อพอเด้อ
ครับผมครับผม
ครับครับเอารอไปอีกจักหน่อยครับ 60,000 กว่า สำรวจราคาควายงาม <laughs> เลาะเบิ่งเลาะเบิ่ง ยังป๋าอยู่ซื้อแต่ คันได้กันแม่นบ่
ว่าถ้าถือซื้อหมด
โอ้มันเป็นเจ้าเดียวกันตินะครับ
สามแม่
สามแม่ลูก
สามโคม
นี่บ่โอ้สามโคมนี่ ว่าหลายปานใดพอ
เจ้าแม่ละ20,000 กว่า
แม่ละ20,000 กว่าโคมละ20,000 กว่าแม่นบ่20,000 กว่าก็สิ60,000 70,000เนาะ ประมาณนี้ราคาห้อง สามโคมแม่ลูก โคมนี่25,000โคมนี้25,000ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้ <laughs> หกตัว 60,000 กว่า <laughs> ถือตัวละหมื่น <laughs> โอ้คือเนี่ยเดี๋ยวว่า ผู้เอามาก็มันลักมาได้ผู้ขายผู้ซื้อว่ายังซื้อถือกว่าผู้เอามาอีก <laughs>
ยังถือไปอีก
เออยังถือกว่ามันบ่พอ เอาครับกับตลาดนัดโคกระบืออำเภอเมืองพลสู้ๆต่อไป สำหรับผู้เลี้ยง บ่จำเป็นก็อย่าฟ้าวขาย รอมันขึ้นก่อน ตอนนี้ไทยเลิกสั่งจากพม่าแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
ครับไทยเกษตรบ่สั่งเนื้อจากพม่าแล้ว กะเทื่อมันกระตุ้นขึ้นได้ ก็บ่แน่ดอกนะ แต่ว่ามันราคาบ่ถึงเก่าก็ขอให้มัน
ปล่อยมัน
มันอยู่ปกติครับ อยู่ปกติซะ ว่าฮอดแสนคือเก่าก็บ่เป็นหยังดอก
เกษตรกรเต็มอยู่
ครับเออ สั่งของเขาเข้ามาของเฮาก็ไปบ่ได้เพราะว่าของพม่ามันถือกว่า เอามันๆเด้อพ่อเด้อ